ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับส่องสายฟ้าพารวยเนาะครับ ผมมื้อนี้ก็ พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่กุมภวาปีเนาะครับ ผม เดินทางสัญจรมาหาแนวทางโชคลาภไปฝาก เอฟ ซี ฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะครับ ผมมาไกล วันนี้เดินสายเนาะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สายฟ้าพารวยอีกสองทางหนึ่งเนาะครับ ผม แหล่งใหม่นะครับ ปู่ วัดป่าอุดรเนาะครับเพิ่นก็โทรไปหาเดือนสกาวเนาะครับก็เลยอยู่ไกลเพิ่นเนาะครับก็เลยได้ แวะเข้ามาถามปู่เป็นโค้งสุดท้ายเนาะครับ ผม ตัวเลขปู่ก็ เข้ามาตลอดต่อเนื่องเนาะครับ ผม ถ้าไม่เข้าก็คงไม่ตามเนาะครับ ผม มาไกลถึงกุมภวาปีเนาะครับ ผมเอาเป็นว่า ไปรับฟังปู่นำกันเนาะกัน นำกันครับ ผม
วันหาซี่นะบัดนี้ปู่แล้วมาฝันเห็นน้อง ก็เลยเห็นเอาเป็นหนึ่งซี่บัด เห็นน้องผู้นี้มันเคยออกหนึ่งซี่นะ
ฝันยามใดมันออกโลติปู
แม่นฝันยามไหนมันออกเลยปู่ก็เลยว่า
มันก็เป็นเป็นข้องเก่านั่นแหละผมว่า
นี่เรียกว่าอะไรก็เลยว่าเอาหนึ่งซี่นะ เขียนลงไปอยู่เดี๋ยวปู่เอาบิลมาให้เบิ่ง
ครับผม
ถ้าถ้าเดี๋ยวจะเขาก็เนาะ
ค่ะค่ะเดือนสกาว
ครับผม เขาเขามาตลอดเลยบ่ปูเรียกนี่
ก็แม่นแต่พัดของพรรษาบ่ทันหลุดจักงวดเลย
ไป
งวดเมื่อนั้นหาเจ็ดยังบ่ได้ออกซื่อๆ ได้ออกตั้งแต่อ่าศูนย์สาม
ศูนย์สามเนาะครับผม
ศูนย์สามสามศูนย์แล้ว เพราะว่าบอกเขาจะตีเอานะ มีสามคนเอาเดียกมาถวายปู่นะเดียกโถน้ำไหม
ตีอยากเป็นศูนย์โลติปู
<laughs> ก็เลยตีเอาเขาเจ้าผู้ยังตีสามหนึ่ง ผู้ยังตีสามหนึ่งผู้ยังตีสามศูนย์นะก็ได้เข้าอยู่แต่ว่าตัวอัน ห้าเจ็ดนี่เจ็ดห้านี่อายุปู่ก็ข้างแล้ว บ่ได้ออกปู่เพราะว่าฝันบ่ดีเลยบ่เอานะ
โอ้ยังแข็งแรงอยู่ในปูนะ
มา
ผมว่าเป็นหาสิบหาสิบ
เจ็ดสิบห้าพรรษาเจ็ดสิบห้าปีบ่ค่ะ
บ่ห้าสิบเจ็ด
หาสิบเจ็ดเนาะครับ
อ๋อห้าสิบเจ็ด
มันก็เลยออกอายุปู่นะ
ผม เออเขาเต็มเต็มเลยนะเนี่ย
ห้าสิบเจ็ด เพราะว่าห้าสิบเจ็ดปู่กับหัวนั้นปู่ให้ว่าห้าเจ็ดมันเคยออกจะโดนแล้วก็ถือหัวนั้นปู่เน้นห้าเจ็ดเลยออกเลยบัดหัวนี้ปู่มัน
ครับ
สาบ่มันสานี่ดอกสาอยู่บ้านพุ่นน่ะ
ครับ
โดดโดดน้ำลงไปนะบัดนี้เป็นขี้ตมเหลวขี้โคลนดูดเอาเลยนะดูดเอาเลยบืนยังไงก็ขึ้นบ่ได้บัดนี้
ครับ
ได้ย่านตกใจนะเอ้าบืนยังไงขึ้นบ่ได้นี่ตายเป็นตายนะหรอกได้มุดขี้ตมเลยบัดนี้ สะเดิดลงขึ้นเลยนะ สะเดิดขึ้นเลย ก็เลย ว่าเอ้า เมียฝันตัวนี่เนาะ เด็กหาเจ็ดเจ็ดหาสิบ่มาบ่น้อบัดนี้เนาะ
งวดที่แล้วมันบ่ค่ะ
เอองวดที่แล้วงวดที่แล้วที่ผ่านมา
งวดที่แล้วเนาะฝัน
ที่ผ่านมา
ฝันเป็นงวดที่แล้วห้าเจ็ดเจ็ดห้าเนาะค่ะ
ที่ผ่านมา
แล้วงวดนี้ฝันบ่ค่ะปู่
มีมีเดี๋ยวปู่เอากระดาษไม้เบิ่งเมื่อทุ่ม
เดี๋ยวเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวงวดนี้ก็ปู่เพิ่นก็ฝันเนาะ
เอาเลยบ่เริ่มอัดเอาเลยบ่
เริ่มเริ่มอัดอยู่ครับผม
อัดอัดแล้วค่ะ
เอาไปเรื่อยๆแล้วเนาะครับผมเนาะ
ปู่ก็เว้าเลยค่ะบ่เป็นหยังค่ะ
อ่ะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อีกสองทางหนึ่งเนาะครับผม
อืม เจ็บซี่เพิ่นคนไหลคนแค่น้ำมือ
ผ้าสัญจรมากลุ่มพะว่าปีไปได้นี่มือนี่
ปู่กุมภวานะคะเนาะเป็น
บูวัดป่าอุดร
อ่าวัดป่าอุดร
เออน้ำเดียวกันหมดเลยเออ
ครับผม
วัดป่าอุดรเนาะค่ะ
เรียกปูกับเขามันตลอดเนาะครับผมเขาเขาพรรษามันนี่ยังบ่ทันหลุดเนาะปู
อ่ะเดี๋ยว อ่ะสต็อปไปจะเข้าปะเดี๋ยวปู่สิบอกให้ครับ
เดือนสกาว เดมาตามปูวัดป่าอุดรนะคะเนาะเป็น
ขาขามันถึงบ่กันเอาเด็กผู้ที่บ้านนี่จังได๋ถึง
ค่ะเป็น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 ครั้งแรกที่ได้มาตามแต่ว่าลงคลิปให้ เอฟ ซี เพิ่นแล้วในงวดหนึ่งตุลา มาฟังว่าเพิ่นเขามาจังใดแบบจังใดเนาะค่ะเนาะเขารับชมรับฟังอย่าลืมติดตามเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามื้อนี้มาเดินทางมา ถึงวัดป่าอุดรเลยนะคะท่านผู้ชม เรทสนใจครีมทักไลน์เข้ามา หนึ่งพันสามร้อย บาทแล้วก็แคลเซียมลูกกระดูกห้าร้อยห้าสิบบาท อ่ะเดี๋ยวมาฟังปูน้ำกันแล้วก็ เฮาเฮามาใหม่เฮาก็ท่านได้รู้ว่าแนวทางมันเป็นแบบใดเอามาว่าไปฟังปูเนาะปูเนาะ
อืม
นมัสการครับปู
อืมอาจจะเริ่มต้นยับเข้ามาอีกก็ได้ถึงบ่เพราะว่าขาถึงถึงบ่ขากองดึงถึงบ่
ค่ะ
ยับเข้ามาเลยเออ เดี๋ยวซุ่มซุ่มปูเก็บไว้ก็มีอยู่นี่มันมันก็มีอยู่ซุ่มปูเก็บไว้บ่ทันเอาถิ่มเอาเอาจ่อไว้ไว้ไว้นี่เนาะ
ขออนุญาตด้วย
เอาไว้ไว้นี่เนาะ เก็บเก็บไว้มันมีอยู่นั่นอยู่ อันไว้ไว้นี่ เอาเริ่มแต่อันนี้ละเออนี่นี่เริ่มแต่เก็บมานี่
อ่าค่ะ
อันนี้หัวที่มันเข่าสามตัวเต็มตรงตรงนี่ นี่ตัวผู้เน้นนี่เห็น
ค่ะ
แต่มีเท่านี้หนึ่งเด้บ่หลายตัวเด้หมดนี่
งวดมันออก
<coughs> หวดที่มันเข่าตรงๆอ่ะ
เก้าสี่
เออ
ค่ะ
ห้าเก้าสี่
ค่ะ
หวดวันที่นี่ก็ หนึ่งสิงหาบ่เนี่ย นี่อันหลักฐานเขา
ค่ะงวดที่หนึ่งสิงหาเนาะ
มันเห็น
มันออกเก้าสี่นะคะ
<coughs> ผู้แห่ข้อโทษเด้อ
ค่ะ
ท่านช่องก็ได้ อืม อันนี้หวดอันนี้ผ่านไปเนาะ
ค่ะ
อันที่มันเข่า เดี๋ยวให้เบิ้ง อันที่มันเข่า เออหวดนี้อาจจะมีสองบินหวดนี้จะตัวเลขอะไรเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีสองบิน
ค่ะ
นี่ในหวดมันเข่าต่อมามันเป็นสามสองบ่นี่ ที่จริงปูว่าได้จับด้วยกันเป็นเลขเพ่งปูเด้
ค่ะ
ปูปูบ่ฝันฝันบ่ท่านฝันนะ
ค่ะ ค่ะ
ทางสองของมาปูก็เลยเพ่งให้เลยนะ
ค่ะ
เพ่ง
เห็นสามสองรถที่ปู
อืมปูเลยเพ่งให้เลยนะเป็นเลขเพ่งปูเพ่งให้
ค่ะ
นี่เพ่งได้สามตัวเดียวเพิ่นก็เลยบอกว่าให้ลงเด้อว่าซั่นปูในปูเพ่งนี่เพ่งใส่จังจังโน้มมาเดี๋ยวปูเพ่งให้เพิ่นเอาขันหามานะปูก็เลยเพ่งให้ก็เลยได้สามสอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยับลงสามสองปูบ่ได้จับสามตัวให้
อ๋อค่ะ
ปูเพิ่นมาจับสามตัวบัดตัวนี้มันว่าเขานี่ตัวขึ้นทั้งบนนี่ มันเป็นสามสามสี่สามสามนั่นปูไปเมียงนอกปูใดนะ
ค่ะ
มันก็เลย ว่าเขาตัวนี้มันเลยมาเขาตัวนี้มันมีสองบินวันนั้นวันวันนี้มันมีสองบิน
ค่ะ
อืมอันนั้นนี่มันเป็นขันน้ำมนต์มาหลุดเต็มหนึ่งนี่ก็ได้ว่ากี่นี่
ค่ะ
นี่ตัวสามตัวมันมาหลุดเต็มหนึ่งมันเป็นศูนย์ เจ็ด อันมันเป็นอันเจ็ดสามศูนย์บ่
ค่ะแม่นค่ะ
ครับผม
เออมัน
แม่น
เลขขันน้ำมนต์หลุดเต็มหนึ่งแต่ว่าเลขตัวปัญหาผู้เขามีมีผู้ชายสามคนมานั่งเลี้ยงหน้าปู่สิล่ะแล้วเอาเดียกน้ำมาถวายปู่ปู่ก็เลยว่าตีเอานะผู้จังหนึ่งก็ตีสามหนึ่งผู้หนึ่งตีสามศูนย์นี่สินะก็เลยเข่าอยู่นะอันนี้ปู่ให้เป็นปัญหา
ค่ะ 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 ค่ะ
อันโค้งสุดท้ายปู่มันมาจมน้ำปู่เลยบ่ได้ออกให้อายุปู่มันเลยมา อยู่ใส่ละมันมาออกน้ำก้นเจ็ดเจ็ดหาอายุปู่อ่ะนี่เด้นี่เด้
โอ
นี่อายุปู่หัวนั่นปู่เกิด
้
อ่าสองพันเออเกิดศูนย์แปดนะ
ค่ะ
เกิดพศศูนย์แปด บัดนี้ อายุห้าสิบเจ็ดปี
ค่ะ
บัดนี้เลยมากลับเจ็ดหาเนี่ยปู่ว่าจมลงน้ำนะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยมาออกน้ำก้น <laughs> มาออกน้ำก้นนั่น
ค่ะ
นี่แหละ อันนี้นี่เป็นอันใหม่นี่บัดนี้
ค่ะ งวดใหม่นะฮะ
เดี๋ยว เออหวดใหม่แต่ว่าอาจจะอาจจะหลายได้เอาปูเอาหันบินสร้างของให้เบิ่งก่อนหวดที่ผ่านมาเนาะ
งวดหนึ่งตุลา ค่ะ
นี่ปูสร้างของมาเห็นรองน้ำมองหันละมองเห็นนั่น ปูไอ้ว่าบ่ได้เอาออกให้เบิ่งนะบ่ได้เอาออกให้เบิ่งปูเลยว่ามันเข่าอยู่ตอนปูกับปูกับเบี้ยงนี่ก็เข่าได้สามหวดพุ่นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนปูกับเบี้ยงก็เข่านี่ล่ะเป็นเป็นเข่าตัวโตดเนาะเป็นสามตัวโตดนะ
ค่ะ เจ็ดศูนย์สามเนาะค่ะเนาะ
เออบัดนี้ปูได้สั่งมานี่เฮ็ดมองกันทางลงปล่อยปลานี่นี่นี่ นี่มองลงปล่อยปลานี่เอามาใหม่นี่เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันจดเอาเด้อบัดนี้
ค่ะ จดออเดอร์เอฟซี
อันนี้งวดนี้เอองวดนี้ งวดนี้เอองวดนี้นี่วันที่ยี่สิบสองผู้สั่งมาเออนี่วันที่สิบเก้า
กะ
นี่วันที่สิบเก้าวันที่ยี่สิบสองนี่สั่งมาใหม่อันนี้
ค่ะ มันก็มันก็มีหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วก็สี่สองศูนย์เนาะที่มันหางงวดที่แล้วเนาะปูเนาะ
อืมแต่ว่า
เจ็ดสาม เจ็ดสามศูนย์เนาะค่ะเนาะ
โทษเด้อผู้ไอ้
ค่ะ
ย่ำดันที่เขากล่องก็ยังออกแอกตัวบุ
<laughs>
แต่นั่นก็บ่เป็นหยัง
เอาแคปหน้าจอไว้นะคะนะ
งวดนี้เนาะครับเนาะบาทนี้
สี
อืม
เบิ่งน้ำกั่นครับผม
อืม
สี่สองศูนย์นะปูเนาะเพราะว่ามันออกตลอด
อืม อัน อันนี้หวดนี้บัดนี้หวดนี้เลยนะเอออันนี้เป็นฟิล์มสร้างของอันหวดนี้เด้อบัดนี้เด้อร่วมแล้วเด้อ
โอ้เลขงามเลยปูนี่
อันอันนี้เพิ่นมาเรียกสัญจรมาท่านเพิ่นเลยมาแปลออกตัวนี้ที่จริงที่จริงเลขงวดนี้เป็นเป็นอันเดียวกันเด้ที่แปลออกคือเป็นเลขฝัน
ค่ะ
ฝันมาที่ผู้ลง YouTube ตอนช่องน้ำโยมล่ะ
ค่ะ
อ่าที่ลงไปแล้วเนี่ยนี่
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้เพิ่นซุ่มทั้งสองเพิ่นเข้ามาเพิ่นเลยมา ไปแปลออกเลขสัญจรมันสิมาจังซี่ผู้บอกนะเพิ่นว่ามันสิออกอยู่สระบุรีที่งวดนี้เฮ้ย
ค่ะ
ใส่
ค่ะ
วางกันล่ะ
กับประมาณนั้น
หูยินว่าเลขเป็นเลขสัญจรว่าซั่นแต่ว่าที่จริงนี่ก็ตีตัวเดียวนี่ล่ะ
ค่ะ
หนึ่งห้า
ฮะหนึ่ง
ก็เลยว่า
ศูนย์
หาศูนย์
อืมที่ที่ให้โยมนะแม่นแม่น
ที่ลงไปหาศูนย์ศูนย์หาเนาะ
ที่ให้โยมกับหาที่นี่
ค่ะ
หาที่ที่หานี่บัดนี้ปู่เลยมาฝันว่าเห็นน้อง
ค่ะ
น้องสาว
ค่ะ
ต่อต่อมานะปู่เลยมาฝันเห็นน้องสาวคันเห็นน้องสาวนี่มันสิออกตัวนี้หนึ่งสี่สี่หนึ่งนี่เป็นลางผู้เน้นลางบ่
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้อยู่ต่อมา ปู่เลยมาฝันอีกมันมีสามตอนเด้อหัวนี้เด้อหนึ่งตอนสองตอนสามตอนนี่
ค่ะ
บัดนี้ปู่ต่อมาปู่เลยมาได้เป็นตัวเลยนี่อันนี้ได้เป็นตัวปู่เน้นเลยนี่แปด หกสามนี่อันนี้ได้เป็นตัวบนหน้าใหม่เป็นตัวเลย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นตัว เดี๋ยวเมื่อคืนนี่ก็ว่าบ้านแล้วแล้ว จังได้แล้วมาฝันเห็นนั่นหลวงพ่อผู้เพิ่นอยู่นำกันนี่ล่ะเพิ่นตายเพิ่นมรณะแล้วนะ
ค่ะ
บัดนี้ฝันเห็นเพิ่นเมื่อคืนนี่ ฝันเห็นเพิ่นเมื่อคืนนี่อายุเพิ่นห้าสิบเอ็ดปี ตอนเพิ่นมรณะน่ะ
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้ ฝันเห็นเพิ่นยามไหนมันมันมาออกตัวนี้บัดนี้เนี่ยปู่เลยมาเขียนมื้อเช้าเนี่ย
สองสองเจ็ด
สองสองเจ็ดเนาะค่ะ
เออ
ค่ะ
คันคันเห็นเพิ่นยามไหนแต่เพิ่นเป็นบ่ทันตายก็ออกตัวนี้เด้แต่ว่าบัดนี้เพิ่นตายแล้วมันมันจักสิออกตัวใดบ่จักสิแม่นก็เขาคือเก่าบ่ก็บ่
ค่ะ เนาะ คือจังไหนติ
ฝันเห็นเพิ่นสองเที่ยแต่เพิ่นเป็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 นพระอยู่นะแต่เพิ่นมีชีวิตอยู่นะ
ค่ะ ค่ะ
ฝันเห็นงวดนั้นมันออก สองสองเจ็ดเลยงวดรุ่นงวดรุ่นมามันออกเจ็ด
ค่ะ
เจ็ดสองเจ็ดนี่จังไดนี่ล่ะ
แม่นค่ะแม่นค่ะ
เออ นั่นล่ะเอ้าฝันเห็นหลวงพ่อนี่มันเอามาขึ้นเพิ่นว่าหาได้ยังไงซั่นนี่
ค่ะ
ก็เลยว่าเอ๊ะอาเจียมันมาก็เลยเอามาออกนำนะ
ค่ะ
ก็สิว่าเป็นหลายตัวแน่อยู่ดอกกัน เอฟ ซี เบิ่งเนาะแอดมินเบิ่งก็สิว่าเป็นหลายตัวอยู่แต่ว่าตัวผู้เน้นใน
ค่ะ
ปากกาแดงนี่บ่
ประมาณ
มันสิขีดคือกันอันนี้ขีดปากกาเขียวเออผู้ที่ขีดปากกาแดงให้ตัวเน้น ที่จริงผู้เน้นให้ตัวนี้กับตัวนี้ล่ะสองตัวนี่ล่ะกับอันนี้ล่ะ
ค่ะ
สามมันเป็น
ผู้เน้นจะได้ผู้เขียนลงในนี่ก็ได้
ผู้สิขีดวงกลมให้นะ
ค่ะ
ขีดวงกลมให้อันนี้ มันเป็นสีบ่คือหมู่นะ
ค่ะ
ว่าว่ามันตัวนี้คือคือตัวเน้นในเป็นตัวโคโลตัวเดียวเลยผู้เน้นตัวนี้เด้อ นี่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 ตัวนี้ แปดหกสามตัวเดียวเลยบ่ได้แปรบ่ได้ยายคือหมู่นี่นะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ยายนี่ความฝันว่า
อันนี้คือรอบแรก
แมบแรกเนี่ยเขาฆ่ากันนั่นนะเลยยันตีบ่ถือเลยตีไป
ค่ะ รอบแรก ค่ะ
ยับออกนะ
ค่ะ
บัดนี้เลขสัญจรกับขันสัญจรมันสิมาลักษณะเป๋าจังซี่ขันมันมาสัญจรขันบ่สัญจรนี่
ค่ะ
คือเขาตัวนี้เต็มๆเลย
ค่ะ
อืม
ถ้าว่าสัญจรก็คือหนึ่งห้าศูนย์เอ้ย
อืมมันจะออกไปลักษณะเป๋าคือคืองวดนี่นะงวดนี้กับสัญจรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ คันว่านี่สัญจรก็สิมีแต่หนึ่งห้าศูนย์แต่ว่าตามที่นาง
นี่นี่นี่
อีดีแล้วกับ
นี่นี่นี่งวดสัญจรผู้บริษัทด้วยกันไอ้นี่เห็นบ่ผู้ได้จับบอกแค่สามสองมันเลยมาสามสามสองเห็นบ่
ค่ะ ค่ะ
นี่นี่ นี่จะเป็นสัญจรงวดกันงวดนี้สัญจรนี่นี่
ค่ะ
งวดที่มันเข่านี่ก็เลยนี่ นี่นะก็เลยว่าขันมันมาสัญจรนี่เป็นจังซี่ขันขันว่าสัญจรมันสิมาจังซี่เลยนะ
ค่ะ เอา พิจารณาเอาว่าตัวเลขก็บ่หลายตัวเด้ครับปู่
อืม แม่นแม่นบ่หลายตัวดอกที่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 เป็นตัวเลขคือปูให้อยู่นี่หนึ่งหางสองหางสามหางนี่ซุ่ม
บ่หลายตัว ค่ะก็คือเน้นๆหนึ่งห้าศูนย์แปดหกสามสองสอง
ที่เป็นให้ เออ หนึ่ง สามหาง
สองสองเจ็ด
สามหางซุ่มนี่เป็นตัวร่องซื่อเนี่ย
ตัวประกอบ
อืมตัวประกอบตัวร่องไว้
นี่ นี่เนาะค่ะเนาะ
ว่าคือจังนี้กับตัวประกอบจังซี่หนึ่งกับเจ็ดกับว่าตัวเดียวกันแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ ก็เลยอ๋อที่ปูก็เลยเขียนมาเป็นเจ็ดห้าศูนย์
เออก็จังซี่ อืมอืม แม่น
ค่ะ
กับตัวประกอบมันอืมว่าที่จริงกับตัวนี้แหละว่าเขาขาคนผู้เดียวขาหมดคนบนหมู่ขาผู้เดียวนะปูก็เลยแปลออกแปลออกอันนี้ก็แปลออกคือกันแปลออก
ค่ะ ค่ะแปลออกมาแปลออกมามันก็จะมีกับหนึ่งมีแต่ห้ากับศูนย์
อืม อืมมันก็สิมีแต่อืม
ปูก็เลย แยกให้เป็นห้าห้า
เพราะว่ามันพอใส่นะพอใส่เขาศูนย์เนี่ยมันเขาขาก็เลยว่านั่นแหละ
หนึ่ง ค่ะ
ก็เลยว่ามัน
ค่ะ
นี่เป็นหนึ่งห้าศูนย์บ่นี่
ปูฝันนั่นจังสีปู ตีปัญหานี่ถูกบ่ คันฝันลักษณะที่ปู่ฝันจังซี่แหมตีปัญหาแล้วก็ถูกเลยบ่
ก็ก็เกิดเป็นปัญหาก็คือจังบางหนึ่งหันแล้วเดียกน้ำเด้
ก็เข้าตรงๆเลย ค่ะ
หนึ่งสองสามคนมานั่งสิเอาเดียกน้ำมาถวายปู่
สามศูนย์โลติปู
ก็ที่ตีเป็นยังไงกันเดียกน้ำแม่นบ่ล่ะ
<laughs>
ค่ะ
เขาเจ้าว่าตีสามหนึ่งสามศูนย์มันก็เข้าจังซี่เด้ก็เข้าเลย
อ๋อ
ลักลักษณะเป็นตัวนี่อ่าหวดหวดที่มันเข้าสามตัวนี่ปู่ก็ฝันจังซี่เด้ใช่ล่ะ
นะคะ อันนี้คืองวดล่าสุดเนาะค่ะเนาะ
เออเออนี่นี่นี่ที่มันหวดเข้าสามตัวนี่ปู่ก็ฝันว่า
ค่ะ
ปู่ฝันเห็นพระพระพุทธรูปสี่องค์มาเป็นตัวได้นี่
โอ้ ค่ะ
สี่องค์
ค่ะ
บัดนี้ปู่เลยว่าปกติปู่จะนี่ ตีจะน้ำปู่เป็นหาพอปู่ฝันยังไงปู่ที่เป็นตะฆราวาสนะบ่ได้เป็นพระ
ค่ะ ค่ะ
เห็นเจ้าของเป็นฆราวาสปู่ก็เลยว่าเอาน้ำเจ้าของเป็นหา
ค่ะ
แล้ว พระเป็นเป็นพระประธานไงเป็นเก่า
ค่ะ
แล้วสี่องค์กับสี่ปกติเท่านี้นังนี้
ค่ะ
ก็เข้าเต็มเต็มเลยนี่ก็เลย
ถือสามตัวเต็มๆเลยติ
เออ แม่น
ป๊าด
กับหวดหกสี่สองคือกันเด้
ก็มาเป็นปริศนาเนาะค่ะเนาะ
หวดหกสี่สองน่ะ
ค่ะ
ปู่ก็ให้แต่ต้องหวดจังซี่ล่ะ ก็บ่มีผู้สนใจ
ค่ะ
วัดล้อมือเลขสิออกยามมื้อเช้ามาเพิ่นอ่าเพิ่นมานิมิตบอกปู่ว่าเลขรางวัลที่หนึ่งมันสิออกตัวนี้หกสี่สองปู่ก็มาให้ยามมื้อเช้าเลยมาโทรบอกยามมื้อเช้าเลยฮู้ทั่วโลกเลยว่าว่าเลขรางวัลที่หนึ่งหกสี่สองตัวเดียวเด้อ
ป๊าด โอ้ ป๊าด
ปู่ให้ยามมื้อเช้างวดนั้นปู่โซ่ไปติดช่องอ่าเอ้ยซื้อเพิ่นได้บ่
ว้าว
เออบ่เอ้ยซื้อเพิ่นงวดนั้นปู่ก็เห็นเขาเจ้า ฮู้ทั่วโลกเลยนะ
ค่ะ
ฮู้ทั่วโลกบ่แม่นแต่ประเทศเฮาฮู้ทั่วโลกถือหมดงวดงวดนั้นนี่โทรมาหาปู่ทุกประเทศเลย
ค่ะ ค่ะป๊าด
แถวออสเตรเลียอ่าไต้หวันฮ่องกงนี่ยังโทรมาหาปู่หมดเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
อืมซุ่มซุ่มประเทศนอกนะปู่บอกคือเน้นมือมือนั้นมือสุดท้ายนะมือมือมือยามมื้อเช้าประมาณสามโมงกว่าสี่โมงน่ะปู่ปู่
ค่ะ ค่ะ
โทรไปหาโทรหาหม่องใดก็เขาเจ้าก็บ่รับมันนะ
ค่ะ
มันมันเลยสวยแน่ก็เลยเพิ่นมีช่องนั้นเพิ่นเลยรับให้ปู่ก็เลยบอกว่ารางวัลที่หนึ่งให้เน้นตัวเดียวเลยหกสี่สองตัวเดียวเลยสี่โมงแรกมา
อ๋อ ป๊าด
ออกหกสี่สองเต็มๆเลยนะ
เฮาสิได้อั่น
อืม
มันสิมีจั่งซี้บ่ล่ะ โทรหาหนูแหน่เด้อ มื้อฮอดเลขออก
นี่แหละผู้ใดเป็นตัวอีกนี่ดิ
แปดหกสามนี่
แปดหกสามนี่เออ
โอ้ สิซื้อนำปู่ไว้อยู่ดอก
หวดนี่ล่ะแต่ว่าก็คิดว่าเบิ่งดวงเฮามันสิเข้ากันบ่พอพ่อปู่ว่าอยากให้มานั่นล่ะให้มา
ค่ะ ค่ะ ให้มาเบิ่งว่ามันสิ
เออให้มาฮอดมาเห็นปู่นี่ล่ะว่า
มันสิเป็นจั่งใดติ
เออดวงเข้ากันบ่
เอฟ ซี เฮาสิมีดวงนำปู่บ่ติ
อืมแต่ว่าตามตามที่ได้ได้มานี่คือปู่ซื้อบ่ได้เด้คันปู่ซื้อได้ปู่ปู่ว่านี่บ่แม่นว่าคุยหรอก
เนาะ บ่คุยติ
เออรถจอดหลายคันแล้วเออคันสิเอาเนี่ยนะ
ค่ะ อ๋อ
ปู่ซื้อบ่ได้ปู่มีแต่บอกโยมญาติโยมซื้อเอา
อ๋อ
อ๋อ เนาะค่ะเนาะ
แล้วก็เพิ่นถวายมาปู่ก็ได้เฮ็ดนี่ล่ะ
อ๋อ ค่ะ
เฮ็ดตารางเฮ็ดกุฏิตะกี้มันเป็นต่ำๆนี่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เฮ็ดกุฏิต่ำๆกุฏิเก่าเจ้าอาวาสเพิ่นปู่มาบูรณะให้นะ
อ๋อคันออกมาหนึ่งห้าศูนย์
เฮ็
ค่ะ
กับแปดหกสามเนาะค่ะเนาะ
ดใหม่หมดเออเฮ็ดใหม่หมดเฮ็ดฟังนี่ล่ะญาติโยมประทานมานี่ล่ะ
กับสองสองเจ็ดคันถือสามตัวนี่ก็ให้
ค่ะ
เอฟ ซี ได้รวมมาทำบุญนำปู่เนาะค่ะเนาะเพราะว่า
ค่ะ
อืม
ปู่มันซื้อบ่ได้เด้ก็มาเป็น
แม่นค่ะ
อืม ซื้อบ่ได้
ก็มาเฮาเป็นสะพานบุญแล้วมาบอกบุญแล้วก็ให้เพิ่นได้เฮ็ดได้สร้าง
เออเป็นประธานบุญพร้อม อืม
ในจุดประสงค์ให้ได้ เป็น <coughs> ปัจจัย
งวด
เนาะเป็นปัจจัย
งวดที่มันเข้าสามตัวนี่ปู่ก็พาเพิ่นย่างอ้อมโบสถ์พุ่นตัวเพราะว่าที่เทคอนกรีตอ้อมโบสถ์นะ
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็ให้สามตัวตรงๆเลยนี่งวดงวดที่ปู่บอกนี่แหละเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามันท่วมเด็กดังเด็กอันว่าซั่น
ค่ะ
ค่ะ
พระเจ้าซื้อบ่ได้
ค่ะ
ก็เลยว่าเอาซื้อบ่ได้ก็บ่เป็นหยังซั่นดอกครับ
งวดนี้ก็คงสิบ่ดังบ่อันดอกเบิ่งเลขปู่แล้วก็สิงามอยู่ดอก
อืม <laughs> อืม
นะคะเนาะ
อืม
มารวมเป็นปัจจัยร่วมกันเฮ็ดกันสร้างบูรณะไปเพิ่นก็ว่าเพิ่นซื้อบ่ได้เด้
แต่แต่ว่าก็เฮาก็พิจารณาเบิ่งว่าคือมันมีสามหางเพราะว่าปกติปู่จะให้เน้นแต่ว่าปู่เน้นหางเดียวนี่นะปู่เน้นหางนี่
เนาะ สิซื้อน้ำปูไว้อยู่
แปดหก
เออปู่มักหางนี่นะเพราะว่าเพิ่นให้เป็นตัวให้ปู่ที่แรกมาให้แต่เว้นบุล่ะปู่ก็เลยว่าบ่เอามันหลายตัวแล้วนี่ปู่แปลออกมานี่นะ
ค่ะ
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 บัดนี้พอจะเที่ยงคืนปู่ก็เลยลุกไปเข้าห้องน้ำกลับมานอนอีกมาคุ้มให้ปู่อีกคุ้มจนฮอดแจ้งนะ
ค่ะ
ค่ะ
ปู่ก็จนว่าเอ้ามันหลายตัวบ่แห้งแล้วนะซั่นเนาะบัดนี้ก็เลยว่าห่วยเด็กตัวเดียวตัวอาจจะมาให้จังได๋ก็เลยมาเขียนไว้อย่าอย่าลืมนะ
ค่ะ
ก็เลยมาเขียนไว้
ค่ะ
อืม
เพราะว่าบางหันเห็นว่าปู่บ่เอาปู่ย่านเจ้าของตายนะโดดลงน้ำขี้โคลนจมนะ
อา
ค่ะ
เด็กห้าเจ็ดเจ็ดห้านะ
อืม
ปู่เลยบ่ได้ออกชื่อนะ
อ๋อ
ค่ะ
แต่คันสิมีดวงอีหลีน้ำปู
ปู่ว่าฝันบ่ดีปู่เลยบ่เอา
คัน ซื้อน้ำปูนี่ก็สิซื้อน้ำปูไว้อยู่ดอกงวดนี่หนูสิซื้อน้ำปูเบิ่งลองเบิ่งอยู่
เออ อืมอืมพ่อฟังเบิ่งเออซื้อฟังเบิ่ง
สิได้มีโชคสิได้กลับมาอั่น
เออแต่ว่าเฮาบ่ทันได้มีทุนนำปู่ก็เอาไว้ฟังเบิ่งก่อน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าว่าได้ทุนแล้วจัง
แม่น
นั่นปู่สิมีหัวให้เน้นให้อีกอยู่
อ๋อ
เออปู่สิให้ไปเรื่อยๆอยู่
อ๋อ ค่ะให้ไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ
ให้เป็นแนวทางจนว่าเฮ็ดหม่องที่ว่าสิเฮ็ดเลี้ยวๆนั่นล่ะเพราะว่างวดนั้นเพิ่นก็มาให้ที่ปู่ว่าสิเฮ็ดนั่นก็น้ำมาขึ้นก่อนก็เลยบ่ได้เฮ็ดนี่นะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
น้ำน้ำมาขึ้นปู่ว่าสิเฮ็ดองค์พญานาคลงลงบันไดเฮ็ดลงหม่องท่าคนปล่อยปลานี่นะ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็มาให้อยู่งวดนั้นก็เลยอ่า งวดนั้นเลขเขาเป็นสองตัวปู่ให้อัน อืมเพิ่นเพิ่นมาให้เป็นปัญหางวดนั้นแต่ว่าปู่มันบ่กล้าแก้เพิ่นให้เป็นข้วยผสมพันธุ์กันแหมปู่ก็เลยบ่กล้าแก้ทั้ง
ค่ะ
ค่ะค่ะ
สองปู่ก็เลยแปลไปงวดนั้นมันออกตัวไหนว่ามัน อันห้าศูนย์สี่สี่ห้าศูนย์นี่นะ
ที่ศูนย์ห้า
ค่ะ
เออของปู่ก็เลยเข้าศูนย์ห้างวดนั้นปู่ก็เลยให้สองตัวเข้าสองตัวนะ
ค่ะ
ค่ะ
ปู่บ่กล้าแก้นะเพราะว่าข้วยผสมพันธุ์กันนะปู่ก็เลยบ่กล้า
ค่ะ
ค่ะ
บ่หลายปู่ก็เลยว่าพันเห็นข้วยนะเนาะ
ค่ะ
ก็เลยว่าตีงวดนั้นก็เหยียบเข้าสามตัวเด้
เนาะ
เอองวดนั้นก็เขา
ส่วนมากเขาทำตัวดูบ่ปู่
จะสามตัวอยู่ว่าพื้นสามตัวที่พูดว่าได้ออกอากาศกับสองเทีย
ค่ะ
ได้ออกอากาศกับสองเทียได้ออกซื่อนี่เต็ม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 ก็จังที่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวที่ไปออกอากาศได้นี่ปู่เอาให้เบิ่งนี่
เต็มเต็มเลยตรงๆค่ะ
แต่เจ้าคือจังนี่ก็เลยแต่มีมีงวดนี่ตัวมันมันปู่บ่ได้จับให้สามตัวนี่นี่นี่
ค่ะ
งวดนี้ปู่ว่าได้จับให้สองตัวที่จริงเลขมันมานํกันอยู่แล้วนี่สามสามสองนี่แม่นบ่ล่ะมันมาเต็มเต็มอยู่น่ะปู่ได้จับออกแค่สามสองนี่นะปู่เพ่งได้สามตัวเดียวนี่นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เลขเพ่งอันนี้เลขเพ่งปู่เพ่งให้ ก็เลยปู่แล้วเพิ่นเลยว่าลงแต้มลงแต้มปู่เลยจับออกสามสองก็เลยเข้าเลยนี่
ค่ะ
สามสองเพ่งแค่หนาไม่ยิ่งจังซี่ล่ะโยมผู้ยิ่งสิล่ะปู่เลยว่าเอาจับออกสองคู่เอาเป็นสามสี่สี่นี่มาจากไสสี่มาเอาเอาน้ำผู้ยิ่งซื่อ
ค่ะ มาจากผู้หญิง ค่ะ
ค่ะ
ที่จริงเพิ่นบอกลงแต้มเดียวนี่
ค่ะ
เลยเข้าเลยอันนี้แม่นซุ่มทั้งสองเพิ่นมามักซื่อดอกนี่
อ่า ค่ะ
สาม
อืม
สามหางวดที่แล้ว
หาง
อืมอืมนี่จังซี่เพิ่นเพิ่นมามัก
ถึงมันดังเด้มันมักตัวมันดังตัวมันดังทั้งเฮาเนาะเพิ่นไปสามหาเด้อาจารย์อยู่บ้าน
เออ
มันก็เลยดังนะฮะอ๋อเอาเป็นว่างวดนี้วัดปูวัดป้าเพิ่นก็ได้เดือดสกาวได้มาตามให้เนาะ
เอออันอันอันนี้แม่นบ่นั่นก็ได้เพราะว่านี่งวดนี้ปู่สิเว้าสู่ฟังมานี่เพราะว่าอันนี้เป็นเลขดวงปู่เด้อ อันนี้เป็นเลขดวงเด้ออ่ะนี่
เลขดวง
โลกดวงปู่ไปเบิ่งดวงมาดวงปู่ดวงงวดนี้สูงสุดดวงเลขเก้า
ดวงเลขเก้า
เอาเดียงเลขเก้านี่ปู่ได้เด้ แปดหกสามนี่เด้แต่ว่าดวงปู่นี่คือว่าดวงงวดนี้ดวงงวดเลขเก้าสิบ่สูงสุดพุ่นบ่
ค่ะ ค่ะ
ปกติดวงคนมันจะบ่ทันได้ฮอดเลขเก้านะ
ค่ะ
งวดนี้ปู่เบิ่งดวงมาดวงปู่ฮอดเลขเก้า
ค่ะ
ดวงงวดเนี่ยก็สิบ่ขึ้นสูงสุดบ่ปู่เลยมาได้ตัวนี้หก แปดหกสามเนี่ย
ค่ะ
อันนี้เลขประจำดวงปู่นี่
แบบ
แปดหกสอง ให้ยับแต้มก็ได้ให้มันเอาเป็นตัวรองไว้
ค่ะ ค่ะ เอาสิซื้อเลขสามตัวน้ำปูอยู่ดอกงวดนี้
<laughs> ลองมึงเออ
นะคะนะเอาเอาเป็นว่า
เออ เออ
ปูเพิ่นก็ให้ตัวเลขแล้วเอา
อืมให้เป็นแนวทาง
ค่ะเอาให้ผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
เป็นแนวทาง อืม
สำหรับตัวเลขเมื่อกี้ก็เป็น อันนั้นอันนี้ก็คือเป็นงวดนี้เนาะค่ะเนาะผู้ใดชอบหนึ่งศูนย์ห้า เพิ่นว่าคันเลขออกไอ้ สัญจรก็สิมีอยู่ประมาณนี้แต่ว่าคันบ่สัญจรแต่ว่าคันเพ่งได้ก็ที่แปดหกสาม
อืม ตัวตัวผู้ใดเป็นตัวเออ
นะครับ ตัวได้เป็นตัวเลขฟันได้เป็นตัวคนนี้แล้วก็มาเลขกันที่ปูเป็นมรณภาพห้าสิบเอ็ดปีคันมารับได้คันฟันเห็นสองหลอกออกแต่ตัวนี้แหละมันออกสองเจ็ดสอง
ตัวเดียว
มันบ่แล้วก็ สองสองเจ็ด
อืมแม่นแม่น
นะ มันก็เลขเพิ่นเลขฟันอีกมือขึ้นย้ำอีกมาเห็นอีกแล้วก็เป็นอาจจะเป็นตัวนี้แต่ว่า
หาเทียหาเทียมมาเออผู้ก็เลยนั่น
หาเทียมมาเพิ่นก็เลยมาติดไว้ก็ที่มีหลักๆคือมีหนึ่งห้าศูนย์แปดหกสามสองสองเจ็ดอันนี้ก็คือตัวประกอบเน้นล่างไผมักก็จัดไปเนาะค่ะเนาะ
ตัวตัวนี้ก็เน้น
ค่ะ
ตัวนี้เน้นล่างอยู่เพราะว่าเห็นน้องน้ำไปมันออกหนึ่งสี่สี่หนึ่งเลยนี่
ค่ะ ค่ะ
ล่างผู้เน้น
ค่ะ
เลขล่างมัน
แต่ว่าเน้นก็จะเป็นแปดหกสามเนาะค่ะเนาะ
หามาเป็นเพื่อ
ช่วงนี้อาจจะเป็นเลขบุญ
ค่ะอาจจะว่าเป็นแนวทางให้
ค่ะ
เอฟ ซี เนาะเพิ่นมาหนึ่งกับเจ็ดก็เลยเป็นเจ็ดห้าศูนย์
อืม
อืม
ตามที่ไผมักท่านชอบกระจัดนะฮะแต่ว่ากสิจัดน้ำปูอยู่ดอกได้มาตามหาปูแหละ
เอาแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ
เนาะ
อืม
ซื้อซื้อเลขสามตัวน้ำปูอยู่
อืมลองลองเบิ่ง
เรื่องเลขตัวนี้ มันเป็นเลขกันจุดถูกอยู่หน้าปูน้ำ
ได้คือกันที
มันแตกมันแตกแต่ว่าได้บอกให้ไผฟังเนี่ย
เลขตัวเดียวกันบ่ เลขตัวเดียวกันทีอืม
เนี่ย มันเป็นหก สามแปด
หกสามแปดเอากันซับเลขตัวเดียวกันตัว
นั่นแหละ
อืม
แต่ว่าสีออกสลับแต่ว่าบ่ทันได้บอกดิ
คือตรงกันค่ะแข่งวันนี้บ่ จุดวันนี้ที
ก็งวดอยู่หิ้งพระคือเก่าแหละแต่ว่าทันได้บอกให้ไผฟังแต่ก็มันก็ยังยังอยู่
ที่ อืม อืม
เอาแคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชม
อืมเอาเอาไอ้
สำหรับเลขปู
นั่นก็กดไลค์กดแชร์ให้ทำช่องน้ำเด้อมาเอาน้ำปูครั้งแรกก็ได้เออ
อ่ะเนาะ
ครับผมครับ
ให้มีโชคมีหมานทั้งเอฟมิน เอฟ ซี สุขทุกคน
ค่ะ
สาธุ
เด้อเอา
คันเขางวดนี้
จับเงินแสนเงินล้านทุกทุกคนเด้อ
งวดหน้าจะมาตามปูอีกครั้งหนึ่งจังมารู้ว่าแนวทางเพิ่นจังมารวมทำบุญแต่ว่าคันเลขออกถือ
อืมอืมอืม อืม อืม อืม
สามตัวตรงๆหนึ่งหาศูนย์นี่ สีมาเลย
คิดว่าสิเลี้ยวบ่เลยที่
วอมาสีมาเลย
<laughs> ทั้งนั้น ทั้งนั้นอืม
พอมันเขาก็เลขใจที่เฮามักพร้อมตกกระเลขงูพร้อม
อืมมันตรงกันติ มันตรงกันติ อืมอืมอืม
เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ก็สิเพราะว่าคัน
แต่ว่าก็เฮาก็จะลืมตัดสองตัวนำเพราะว่าผู้บ่ได้ตัดออกให้นะคันอยากเล่นสองตัวนะ
ค่ะ ค่ะ
ผู้บ่ตัดให้เนี่ย
ค่ะ
ให้ให้ให้ว่ามาจังซี่ผู้ก็ให้จังซี่เลย
ค่ะ
อาเทียพูดจังนึงแบบ
นิมิต
อืมเป็นนิมิต
เป็นนิมิต
นิมิตได้เพิ่น
เห็นเป็นโต
แม่นได้ได้ได้เป็นตัวเป็นเป็นความเว้า
อ่า ค่ะ
บ่เป็นบ่ได้มันบ่ได้เห็นเป็นตัวดอก เป็นความเว้าเพิ่นมาบอก
โอ้เอาเอา
เพิ่นมาบอกเป็นปริศนาเนาะค่ะแล้วปู่เพิ่นได้ตีได้มาตัวนี้แม่นบ่ค่ะ
เอา
อืมได้มาตัวนี้อืมได้ตัวเดียว
แปดหกสาม
แคปหน้าจอไว้ให้ผู้ชมทั้งบ้านโชคดีร่ำรวยกับ
โอเคนะคะ
อืม อันนี้เป็นปัญหาเพราะได้ยายหลายตัวแล้วเป็นปัญหา
ปูวัดป่าอุดร นะคะเนาะ เดี๋ยวเอาไปเจอกันไหมในคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ
อืม
โอเค
เดี๋ยวจะฮอดมือสุดท้ายปูมันเชื่อจังใดอีก
ว่าสิว่าจังไดอีกนี่เดี๋ยวคัน
เนาะมือสุดท้ายเพราะว่ามันฮะ
คันบ่ได้มาก็โทรเว้ากันเนาะอืม
แมนค่ะให้ปูโทรหาเดือดสกัดได้เลย
มื้อนั้นมันอยากยากแน่
ประมาณสองสามโมงวันที่สิบหกเอ้ยวันที่หนึ่งตุลาเนาะปูเนาะ
หนึ่งหนึ่ง
ค่ะ จังมาย่ำจังมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับคลิปนี้
อืม
ขอตัวลาไปก่อนพร้อมทีมงานสายฟ้าพาสายฟ้าพารวย แล้วก็วาสนานำโชค แล้วก็แป้งไลลา
อืม
แล้วก็เดือสกาว
อืม อืมอืม
ขอตัวลาไปก่อนนะคะโชคดีร่ำรวยทุกท่านทุกคนค่ะ
อืมอ่ามีโชคมีหมานำปู่สุขสุขคนเด้อ